สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันพุธที่สาม เดือนพฤษภาคมนะครับ หลังจาก หวยออกมาแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิพาไปหลังจากฝนตกมาเด้พี่น้อง หลังจากฝนตกมาประเภทอ่า พืชผักธัญญาหารที่แบบหัวใต้ดินเนาะ กลุ่มประเภทหัวใต้ดินนี่ก็กำลังสิแทงหน่อกึกซึกขึ้นมาอยู่เด้พี่น้อง เออหน่อแดงๆคึบๆขึ้นมาเลยหลายหายพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พี่น้องว่าเป็นเป็นหน่ออิหยังเอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ พอดีอยู่สวนนี่ปลูกไว้นะพี่น้อง พี่พี่น้องเห็นไป นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่เขาได้ฝนเด้ เนี่ยครับเขาได้ฝน เนี่ยครับ เนี่ยเขาได้ฝนเด้พี่น้องเขาได้ฝนเขาก็แทงหน่อขึ้นมา เพียเห็นบ่พี่น้องกำลังสิแตกขึ้นมา เพีย บ่แม่นเห็ดเด้พี่น้องบ่แม่นเห็ดเด้เดี๋ยวเห็ดก็สิตามมาแหละพี่น้องคอยเบิ่ง เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง บางที เหยียบมันไปพี่น้องเหยียบมัน บ่ได้เบิ่งหั้นแหม บ่ได้เบิ่งก็เหยียบมันไป เนาะ นี่แทงหน่อขึ้นมาหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเด้อ เป็นทั้งอาหารนะครับเป็นทั้งอาหารแล้วก็ เป็นทั้งสมุนไพรไทยนะครับ จัดอยู่ได้ทั้งสองหมวดเลยทั้งประเภทอาหารและเป็นทั้งยาสมุนไพร ดูดูพี่น้อง งามเด้ เพีย เบิ่งอันนี้คุ้มมันคือเขาคือฝนตกเราเขาได้เขาซุ่มเนาะพี่น้องมึงดู มันซุ่มไหมพี่น้องมันซุ่มแล้วมันก็แทงหน่อขึ้นมา ผู้ใดว่าหน่ออีหยังเหงา มีผู้ใดฮู้บ่ คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ เพียครับ หลายๆพี่น้องหลายอยู่ กำลังเกิดครับกำลังเกิด นี่แหละ พอปลูกปลูกไว้อันนี้ปลูกไว้ไอ้ ผมไปก่อน ปลูกไว้อยู่ใต้ร่มเงาะเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ทั้งเทิงเป็นต้นเงาะเด้ ทั้งเทิงเป็นต้นเงาะนะครับ กะ เงาะกะบ่ทันได้แก่ดอกครับพี่น้องบ่ละประมาณอาจสิปลาย ปลายเดือนนี้หรือกลางเดือน มีนานะครับสิได้เก็บอาจสิได้เก็บเงาะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ อันนั้นเป็นพืชชั้นบนเนาะเงาะก็จัดอยู่เป็นประประเภทพืชชั้นบน อันนี้พืชชั้นล่างหรือพืชที่อยู่ใต้ดินนะครับพี่น้อง กะ คืออ่า พืชชนิดนี้เขามักอยู่ในร่มนะครับพี่น้องก็มีแสงแดดลำไรลำไรแน่เนาะครับเขาก็สามารถที่จะปลูกไว้แบบประหยัดพื้นที่เนาะพี่น้องบ่อยากให้มันเสียเสียเสียพื้นที่เบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่เพียไก่เคียมันเมิดพี่น้องว่าสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งแตหลายมื้อแล้วล่ะแต่มันขึ้นใหม่ๆพุ่นน่ะครับพี่น้องเบิ่งดูอันนี้ปีปีที่แล้วบ่ได้ขุดนะครับพี่น้องเพราะว่าพี่น้องจำได้บ่ก่อนก่อนหน้านั้นที่เขามีข่าวอ่ะช่วงช่วงที่เป็นโควิดใหม่ๆนะครับพี่น้องที่ว่ากระชายนี่โลละหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยนะครับพี่น้องณช่วงนั้นขุดปลูกได้ไอ้โทษทีขุดขุดขุดไปให้ลูกค้าได้แบบหลายมากเลยครับพี่น้องที่ว่าช่วงโลหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะส่งออนไลน์อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันก็สิเสียเวลาตรงที่เราต้องมาล้างนะครับเราต้องมาล้างหัวใหญ่หัวอันนี้เป็นกระชายรากกล้วยนะครับเพราะหัวเขาสียาวนะครับพี่น้องหัวเขาสียาวกระชายและอีกอันนึงจะเป็นหัวสั้นนะครับอันนึงที่เป็นหัวสั้นโอ้ยผักพวกก็มาหลายซะเหลือเกินไปไซไปน้ำนะครับพี่น้องเดี๋ยวกำลังแตกนอนี่แหละนอมันหักทั้งสี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวลุกสิลุกลุกเนี่ยครับไก่เคียแน่หมานอนทับแน่นะครับพี่น้องเพราะมันมันกำลังสิแตกนอเนาะดินเขาซุ่มนะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เพียนี่ครับเนี่ยกำลังสิขึ้นก็มีดูพี่น้องนอแดงๆแท่งขึ้นมาเนาะเนี่ยเนี่ยนี่แหละครับกำลังแท่งอันนี้จะปลูกไว้เป็นแถวมีอยู่ประมาณห้าหกแถวนี่แหละครับปีปีหกศูนย์หกหนึ่งได้เงินหลายบาทอยู่ครับพี่น้องช่วงนั้นน่ะได้เงินหลายบาทนะครับเนี่ยแหละอันนี้ก็เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยานะครับพี่น้องเป็นทั้งสมุนไพรนะครับแม่นแท้ไปใส่ข้าวปุ้นเนาะใส่นมจีนนี่แหละครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าดอกกระเจียวนะครับพี่น้องว่าดอกกระเจียวเนี่ยเขาสิเป็นดอกบ่นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งดอกกระเจียวกันครับพี่น้องนี่เป็นป่ากระเจียวเนาะครับพี่น้องป่าดอกกระเจียวก็กำลังเกิดครับพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าเขาบ่มีหัวเอ้ยไม่ใช่เขายังไม่มีดอก นะครับแต่เกิดแล้ว โอ้ยไปไสไปน้ำเราสูเนี่ยครับ เกิดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิมา ถอนหญ้าเขาก่อน เนี่ยครับเกิด แล้วก็สิเป็นดอกช่วงไหนบุ๊พี่น้อง เนี่ย เกิดแล้ว เพราะดินเขาชื้นเนาะ ถึงถึงหดน้ำเขาอยู่ ก้อนแน่ๆก็หดน้ำเขาอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเขาบ่เกิดไหม พอฝนตกมากเขาเราเกิด พอดินมันซุ่มเนาะ เนี่ยครับ ก็ปลูกเป็นแถวไว้สร้างซื้อมา ร้อยกว่าบาทนะครับพี่น้องก็มาปลูก เกิดแล้วครับเนี่ย ดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียว แต่ตอนนี้ ดูต้นกระเจียวไปก่อนนะครับเพราะว่า ยอดมันยังไม่เกิดเลย ดอกมันยังไม่มีเนาะถ้าต้นเขาสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเขาจะก็จะเป็นดอกขึ้นมา มันไม่ใช่กระเจียวป่าเนาะที่ <coughs> ปกติกระเจียวป่ามันจะเกิดดอกขึ้นมาก่อนแต่ว่านี่เป็นกระเจียวบ้านกระเจียวกระเจียวน้ำผึ้งหวาน เพราะฉะนั้นเขาก็จะเกิดเกิดดอกตาม ตามต้นนี้นะครับ แล้วเขาเป็นต้นแบบนี้ขึ้นมาเนาะ พอเป็นต้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็จะ เป็นช่อดอกมาด้วย อันนั้นถึงจะจะถอนต้นมัน นะที่เอาไปขาย ก็ลองดูว่า ช่วงที่เขาเป็นดอกจะได้เยอะขนาดไหน นะตอนนี้กำลังแตกหน่อขึ้นมา กำลังสิแตกหน่อเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากกิน ดอกกระเจียวหวาน ก็รอไปก่อน เนี่ยครับน้องกำลังขึ้นมา กำลังแทงหน่อขึ้นมาครับหลังจากที่เขาได้ฝนแต่แต่มีฝนตกมาเรื่อยๆเขาน่าสิแตกหน่อดีอันนี้ยังไม่ทันได้ใส่ใส่ ปุ๋ยให้เขานะครับเดี๋ยวจะไปเอาขี้งัวล่ะครับพี่น้องมาใส่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกฝุ่นฟ้าก็ห้องตึมๆอยู่พี่น้อง ฟ้าก็ห้องตึมๆอยู่ แต่ว่าฝนบ่ตก จักกันไปตกทางใด นี่นะ ก็มี มีต้นขึ้นมา เดี๋ยวถ้าถอนหญ้าออกหมดมันก็จะชัด นะครับแถวนู้น เกิดเกิดหลายเกิดหลายครับพี่น้องเกิดหลายอยู่ เนาะ เกิดหลายอยู่ น้ำข้างๆนี่ก็ปลูกกระชายไว้ได้พี่น้องแต่ว่ามันยังบ่เกิด เนี่ยแต่ก็มี มีแทงหน่อมาบ้างเนาะกระชาย นี่คือกระชายเนาะ คือปลูกไว้ทุกที่อันนี้เป็นดินทราย นะเนี่ยแทงหน่อขึ้นมาแล้วพี่น้อง แทงหน่อขึ้นมาแล้วล่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะปลูกปลูกไว้หลายอยู่ครับพี่น้อง ปลูกไว้ทั่วทุกมุมของสวนนั่นเลย ก็คือบ่ปล่อยให้ที่ที่มันว่าง ตรงไหนว่างไม่ได้ตรงตรงไหนว่างก็ต้องปลูก ใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งอย่างอื่นต่อพี่น้อง ครับสำหรับคลิปอ่า นี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวมันมีอีกหลายอยู่ครับพี่น้องของที่ของอาหารสมุนไพรอาหารพืชบ้านๆนะครับ มีอีกหลายอยู่ เดี๋ยวสิถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ่งดอกครับพี่น้องจั่งใดก็ฝากอ่ากดติดตามในสวนเกษตรบ่าวนนท์แหน่เด้อครับพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกันแหน่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ